ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีเราจะมาทำการรีวิวนะครับ ไอ ดี ของผมกันไว้รีวิวเพจกันนะครับ แล้วก็ ไอ ดี ของผมด้วยนะครับ เพจ CT Shop นะครับ ที่ผมจะสร้างที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ อ่าซึ่งถ้าสนใจสามารถติดต่อได้นะครับ ซึ่งทางเพจเราก็ครับก็ได้ทำการสร้างเซิร์ฟ V ขึ้นมานะครับ นี่ครับ เซิร์ฟ V นะครับ คุณสามารถเช่าเซิร์ฟ V ได้เลยนะครับ เออ เช่าเซิร์ฟ V นะครับ ผมเปิดเช่าเซิร์ฟ V นะครับ สามารถไปติดต่อที่เพจได้เลยนะครับ นี่ครับเซิร์ฟ V อ่า คือสามารถติดต่อเช่านะครับ คือเช่าจนเช่าซื้อราคาถูกครับ เช่าจนเซิร์ฟปิดนะครับ อ่า เพราะว่ามันทับหนึ่งเดือนใช่ไหมล่ะ อ่า จนเซิร์ฟปิดเลยนะครับ อ่า นะครับ ก็เซิร์ฟนี้นะครับคือดีมากนะครับ และผมจะทำการปล่อยอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ อ่า ปล่อยผล ปล่อยรับฟาร์มด้วยนะครับ รับฟาร์มฟาร์มเสร็จภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับสำหรับนี้นะครับ อ่า เราไปดูที่เพจ CT Shop กันเลยนะครับไปไปดูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าที่เพจ CT Shop แล้วนะครับ อ่า อันนี้คือเพจ CT Shop ของผมเองนะครับ ที่เปิดใหม่นะครับ เป็นเพจที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ อ่า ซึ่งก็เน้นรับฟาร์มนะบริการรับฟาร์มแบบ Blox Fruits แล้วก็จะมีของใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับ อ่า ก็สามารถติดต่อได้นะครับ คืออยากฟาร์มอะไรบอกผมได้เลยครับ เดี๋ยวผมเปิดรับฟาร์มได้ทันทีเลย อ่า มีหลายๆครับนี่ครับ รับฟาร์มงานเร็วนะครับ สนใจทักได้นะ นะครับ เพจ CT Shop นี่ครับ ของมาใหม่ แต่เราก็จะทำการปรับใหม่ด้วยนะครับ อ่า ราคาถูกลงแล้วก็ได้ของที่ดีขึ้นนะครับ ฟาร์มเวล ฟาร์มหมัดอัปดาฟาร์มเงินเหรียญ ฟาร์มม่วง และก็อื่นๆอีกเร็วๆนี้นะครับ อ่า นี่นะครับเวล ฟาร์มเวลเดี๋ยวผมจะทำการปรับใหม่นะครับ ฟาร์มเวลนะครับ ฟาร์มเวลเราจะทำการปรับใหม่นะ เราจะทำการปรับเป็น เจ็ดร้อย เวลนะครับ แค่ สิบห้า บาทนั่นเองครับ ถูกมากนะครับ ฟาร์มเงิน หนึ่งถึงสาม เอ็ม สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับ ฟาร์มหมัด สามร้อย มาร์ยี่สิบห้า บาท เออ เงินม่วง หนึ่งพัน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ อ่า เงินม่วงก็จะเป็นแบบฟาร์มแบบใช้ผลตัวเองหรือใช้ผลของผมนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ แล้วก็เสร็จภายใน หนึ่งถึงสาม วัน นี่ครับ บริการเซิร์ฟวีนะครับ map Blox Fruits เริ่มราคาถูกใช้งานนานนะครับ ใช้นานราคา สามสิบ สามสิบ วัน สามสิบ บาทนะครับ ราคา สิบห้า วัน ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็สามารถซื้อ สามสิบ บาทได้เลยนะครับ เออ ใช้ได้ สามสิบ วันนะนะครับ เราก็จะทำการซื้อของนู่นนี่นั่นซื้อ map ไว้ด้วยนะครับ เซิร์ฟ อ่านะครับ สามารถสนใจทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างนะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับ ที ซี ที Shop นะครับ เช่นฟาร์มกระดูกฟาร์มดาบฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็รับสุ่มผลนะครับ อ่าอย่างสุ่มผลนะครับ รับสุ่มผล อ่าสุ่มผลอย่างเช่น เมื่อคุณติดต่อไหมครับเขาจะผมจะทำการสุ่มผลให้คุณในเซิร์ฟ V นะครับ สามารถสุ่มได้แค่ สาม ครั้งนะครับ คือผมจะเอาสาม ไอ ดี เข้าไปแล้วก็สุ่มให้คุณ ถ้าได้ผลไหนคุณก็ได้ผลนั้นนะครับ เพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ขอเข้ามาใหม่นั่นเอง ถ้าเจอแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ ซี ที Shop ด้วยนะครับ เพจเปิดใหม่นะครับ ไม่บิดไม่โกง ไม่ทำให้คุณเสียใจแน่นอนนะครับ ถูกใจกดเครดิตให้ผมด้วยบวกหนึ่งนะครับ หน้าโปรไฟล์นะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ